สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ โอ้ย พี่น้องเอิญพัสดุมาส่งแล้วบัดที่นี่ มาส่งแล้วแต่เอากลับบ้านไม่ได้ค่ะทุกคน มาแล้วนะคะ พัสดุมาส่งแล้ว นี่ค่ะ พัสดุมาแล้ว เอาขึ้นรถกลับบ้านบ่ได้ สิเอาไปปลูกบ้านว่าซั่น สั่งบักเงาะมาค่ะพี่น้อง ต้นบักเงาะ เงาะโรงเรียนนะคะ มาปลูกบัดนี้ เอากลับบ้าน ขึ้นรถกลับบ้านบ่ได้ ข่อยมาลองเปิดท้ายรถแล้ว เฮ็ดบ่ได้เว้ย จังได๋บัดเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย บัดทีนี้ข่อยสิปลูกนี่ล่ะนะ อันแถวกระท่อมนั่นล่ะ แถวเสาไฟนั่นล่ะ เดี๋ยวต้องขุดดินแล้วก็เอาดินมารองก้นหลุมดีๆ ก่อน โอ้ย มาแล้วเฮ็ดจังได ซื้อต้นใหญ่มาเลยค่ะทุกคน ต้นละ 1,200 นะคะ เขาว่าปีหน้าได้กินเลยว่าซั่น ปลูกปีเดียวได้ทานว่าซั่นนะ ก็เลยยืดระยะเวลาว่าซั่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิเอาไปยกไปพุ้นละค่ะพี่น้องเอ้ย มันรถเขามันบ่แม่นรถอันนั้นเนาะ โอ้ โอ้ ติดกระเทิง เดี๋ยวเราย้ายค่ะ ย้ายไปทางโน้น มาส่งที่ทุ่งนา นี่แหละค่ะ จะปลูกไอ้ให้น้ำชายคาไอ้กระท่อมมาลงพอดี เป็นด้านหลังนะคะ ดูสิว่าต้นละ 1,000 กว่าบาท ต้นละ 1,200 จะใหญ่แค่ไหนนะคะ เพิ่นว่าอันส่งมาจากสุราษฎร์นะ เงาะนาสารว่าซั่น มีคนแต่คนว่าเงาะนาสารแซ่บอร่อย แม่ใหญ่ใหม่ก็เลยอยากลอง บัดทีนี้ต้องเฮ็ด ขุดดินดีๆ เด้ บัดทีนี้ต้องขุดดินทำไอ้นั้นดีๆ งานใหญ่งานสร้างแม่ใหญ่ใหม่อีกละ งานช้าง งานช้าง <laughs> สำหรับคนชอบปลูกต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเย็นเย็นแดดร่มลมตกก่อนนะคะ ถึงจะปลูก หยิบตรงไหนอีกไหม หนึ่ง สอง สาม กิ่งหักนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ โอเคอยู่ เดี๋ยววันแรกต้องเอาเข้าร่มไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาระหกระเหินมาไกล เดี๋ยวให้เขาฟื้นตัวอยู่ในร่มนี้ก่อน ฟื้นตัวข้างกระท่อมก่อน พอดีกับเตรียมหลุม ขุดหลุมก็พอดีค่ะทุกคน บักเงาะนาสาร โอ้ย อีหล่าเอ้ย งามๆ เด้อ ให้ได้กินเด้อ ปลูกแม่นหยังก็ได้ ปลูกทุเรียนก็แซมแซแซมแซอยู่หั่น เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกท่าน โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย ไปกับเงาะนาสารนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ